ชายหญิงคู่หนึ่งเดินทางเข้าสู่ป่าลึกเพื่อเอาชีวิตรอด พวกเขาออกตามหาอาหาร ถึงขั้นกระโดดลงไปในน้ำที่เต็มไปด้วยจระเข้เพื่อจับปลา ในโคลนดำมืดพวกเขาจับเต่าตัวใหญ่ได้ ใช้เพียงไม้ท่อนเดียวก็จับกิ้งก่ายักษ์ย้ายได้สำเร็จ แถมยังจับปลาตัวใหญ่ได้อีกด้วย การเอาชีวิตรอดแบบนี้คุณอยากลองเข้าร่วมไหม พระเอกของตอนนี้คือแองเจิลวัย 36 ปี เขาเป็นผู้ที่หลงใหลในการเอาชีวิตรอด ตั้งแต่อายุ 16 ปีเขาได้ออกจากบ้าน และใช้ชีวิตเช่นนี้จนถึงปัจจุบัน ทำให้เธอมีประสบการณ์การเอาชีวิตรอดมากมาย แองเจิลมีลูกสาว2คน เธอมักจะพาลูกสาวไปเรียนรู้การเอาชีวิตรอดในธรรมชาติ ทีมงานให้คะแนนเธอสูงถึง 7.3 คะแนน นางเอกของตอนนี้คือนิโคลสาววัย 27 ปี เธอเป็นทหารผ่านศึก ได้เรียนรู้การเอาชีวิตรอดมากมายในกองทัพ ปกติที่บ้านเธอชอบเดินเท้าเปล่า นิโคลรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งจนกลัว แต่ทีมงานให้คะแนนการเอาชีวิตรอดของเธอแค่ 5.9 คะแนน นิโคลมาร่วมรายการชีวิตดั้งเดิม 21 วันครั้งนี้ เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้แม่ของเธอเห็น เมื่อถึงจุดหมายปลายทาง นิโคลถอดเสื้อสีฟ้าออกเพื่อแสดงความสามารถสีม่วง แล้วถอดความสามารถสีชมพูออกอีก โอ้พระเจ้า นิโคลวัย 27 ปีมีความสามารถแน่นอน กางเกงขาสั้นของแองเจิลก็ไม่ธรรมดา ใครจะเอาเศษอาหารจากเท้ามาใส่ปาก ทางในป่าลำบากมาก พื้นดินมีเศรษฐกิจมากมาย คุณไม่ชอบสื่อสารกับคนอื่น เขาหวังว่าเพื่อนร่วมทีมจะเงียบลงบ้าง ทั้งสองทักทายกันอย่างสุภาพเมื่อพบกัน พูดคุยเรื่องครอบครัวเล็กน้อย ถามความรู้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอด แองเจิลแกล้งทำเป็นเก่ง หลอกให้คุณยอมรับได้สำเร็จ พวกเขาต้องเดินเท้า 5 กิโลเมตร เพื่อไปยังแหล่งน้ำ สถานที่ท้าทายครั้งนี้คือถิ่นทุรกันดารในนิการากัว สถานที่ที่ฟังดูทั้งลมแรงและน่าขันแห่งนี้กำลังเผชิญกับอุณหภูมิสูงเป็นประวัติการณ์และกำลังประสบภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ 32 ปี พวกเขาต้องเดินผ่านป่าที่แห้งตาย เพื่อค้นหาแหล่งน้ำ ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุด 2 ชนิด นั่นก็คืองูหลามหางแดงขนาดใหญ่ และแมงมุมหมาป่าขนดกอ เนื่องจากภัยแล้งในพื้นที่ สัตว์ต่างๆแข่งขันกันอย่างดุเดือดเพื่อแย่งน้ำ แหล่งน้ำที่มีอยู่ถูกจระเข้ยึดครอง วันแรกของการเดินทาง พวกเขาเดินทางด้วยความช้า ที่นี่เต็มไปด้วยเทคนิคที่ซับซ้อน ถ้าไม่ระวังจะเหยียบหนามแหลม พวกเขาเดินทางได้ยากลำบาก ฝ่าเท้าถูกหนามทิ่มแทงหลายสิบครั้ง เดินได้เพียง 1 กิโลเมตรจาก 5 กิโลเมตร ดูสิว่าจะทิ่มหรือไม่ทิ่ม ระหว่างทางนี้ช่างลำบากเหลือเกิน ตอนประมาณ 11 โมงกว่า พวกเขาก็เดินทางมาถึงแหล่งน้ำในที่สุด ถ้ามาช้ากว่านี้อีกหน่อย แม่น้ำคงแห้งไปแล้ว ที่นี่แย่กว่าที่พวกเขาคิดไว้มาก น้ำในแม่น้ำนี้เลี้ยงปลาให้รอดยังไม่ได้เลย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าจะดื่มได้ ริมฝั่งเต็มไปด้วยปลาตายที่เน่าเสียจนดำ ซึ่งหมายความว่าแม้แต่สัตว์อื่นๆ ก็ไม่มาที่นี่เพื่อดื่มน้ำ ถ้ามีสัตว์ผ่านมา ปลาพวกนี้คงกลายเป็นอาหารของพวกมันไปแล้ว ปลาที่ตายเหล่านี้กำลังเตือนพวกเขาไม่ให้ดื่มน้ำ แต่แองเจิลยังคงตักน้ำเหม็นจากบ่อโคลนขึ้นมา พวกเขามาถึงพื้นที่โล่งแห่งหนึ่ง และวางแผนที่จะสร้างที่พักที่นี่ นิโครับหน้าที่ก่อไฟและต้มน้ำ แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แม้จะมีแท่งจุดไฟก็ยังต้องพึ่งโชค แองเจิลสร้างที่พักเสร็จเกือบหมดแล้ว นิโคยังจุดไฟไม่ติดเลย เขารู้สึกกระหายน้ำมาก อยากดื่มน้ำ แองเจิลคิดว่าอาจเป็นปัญหาของมังกรไฟ เขาเห็นรังนกอยู่บนต้นไม้ นี่เป็นวัสดุที่ดีมากสำหรับการดำรงชีวิต การใช้รังนกอาจจะสำเร็จ แต่นิโคยังทำไม่ได้ ให้แองเจิลลองดู จุดไฟได้ในพริบตา คนกับคนเปรียบกันแล้วมีแต่จะหงุดหงิด มีไฟก็สามารถต้มน้ำดื่มได้ แองเจิลเด็ดใบไม้มา2-3ใบ ใช้ใบไม้ทำเป็นถ้วยใส่น้ำดื่มทำไมพวกเขาถึงเอากระติกน้ำมา แทนที่จะเอาหม้อเหล็กมา เอากาต้มน้ำไฟฟ้ามาใช้เอาตัวรอดในป่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็น สองคนนี้ต้องเป็นคนเก่งแน่ๆ คุณพูดน้ำไหลไฟดับไม่หยุด แต่แองเจิลกลับทำอะไรหลายอย่าง ทำงานหนักเหมือนวัวไม่มีหยุด ส่วนนิโคกลับกลายเป็นคนที่นอนเฉย ตอนกลางคืนมีมดเต็มพื้น พวกเขาถูกกัดอย่างหนัก ผู้เข้าแข่งขันในรายการเอาชีวิตรอดในป่า ไม่ว่าจะล้มเหลวหรือสำเร็จ ก็ต้องผ่านการถูกยุงและแมลงกัดนับร้อยครั้ง เวลามาถึงวันที่2แองเจิลออกสำรวจริมฝั่งตั้งแต่เช้าตรู่ เขาเดินอยู่บนพื้นแม่น้ำที่แห้งขอด ทุกย่างก้าวดูเหมือนจะเต็มไปด้วยอันตราย วันนี้เขาไม่พบอะไรเลย นิโคตื่นขึ้นมาแต่เช้า พร้อมกับเรียกร้องให้สร้างเตียง แต่แองเจิลไม่อยากทำสำหรับเขาแล้ว แม้จะนอนบนพื้นโคลนก็ไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดคืออาหาร การหาอาหารได้คือหนทางที่จะอยู่รอดที่นี่ต่อไป ความเห็นของนิโคไม่ได้รับการยอมรับจากแองเจิลทำให้เขารู้สึกผิดหวังมาก แองเจิลทำงานตลอดเวลา แต่นิโคนั่งอยู่เฉยๆ อาจจะจริง ที่นิโคคิดว่าแองเจิลเป็นวัวของตัวเอง แองเจิลสร้างเพิงด้วยวิธีการถักทอ มีทักษะการใช้มือที่ยอดเยี่ยม แต่นิโคลอนอยู่ข้างๆ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมแองเจิลจำเป็นต้องให้เขาช่วย อีกไม่นานก็ถักผ้าห่มเสร็จแล้วแองเจิลเดินไปตักน้ำที่ริมฝั่งอีกครั้ง งานในมือก็ทำเสร็จไปทีละอย่าง ช่างเป็นวัวที่ขยันจริงๆ เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ 4 แองเจิลออกไปสำรวจตั้งแต่เช้า เดินมาได้กว่า2ชั่วโมงแล้ว เจออะไรดีๆบ้างไหม แต่ในตอนนี้เพื่อนร่วมทีมยังนอนแผ่อยู่ในที่พัก ผู้หญิงคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้4วันแล้ว นอกจากวันแรกที่เอาตัวรอดไม่สำเร็จก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย แถมยังทำหน้ามั่นใจเกินเหตุอีกด้วย พื้นแม่น้ำแห้งไปเกือบหมดแล้วทำไมพวกเขาไม่คิดจะจับปลากันบ้างนะ แองเจิลเจอพลาสติกโพลีเอทิลีนอยู่ที่นี่ จับมันได้อย่างง่ายดาย เขานำกิ้งก่ากลับไปที่ที่พัก โซนิคอลเป็นคนรับหน้าที่ฆ่า ผิวของกิ้งก่าแข็งมาก นิโคต้องใช้แรงมากกว่าจะจัดการได้ แองเจิลก็มองนิโคจัดการกับกิ้งก่า เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงกับกิ้งก่าตัวนี้ จัดการไก่ยังไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนี้เลย เขากำลังทำอะไรกันแน่ โชคดีที่เขาจัดการเสร็จก่อนที่เนื้อจะเสียแองเจิลเองก็รู้สึกหมดคำพูดกับเรื่องนี้ กิ้งก่าตัวนี้เป็นมื้อโปรตีนมื้อแรก ในวันที่ 4 ของการเอาชีวิตรอดในป่า มันมีรสชาติเหมือนไก่ กิ้งก่าตัวหนึ่งทำให้ทั้งสองคนกินจนพุงกาง เวลามาถึงวันที่ 6 คุณน่าจะชินกับสภาพแวดล้อมที่นี่แล้ว แองเจิลชวนเขาไปหาอาหารด้วยกัน แต่เขายอมให้หิวตายดีกว่าทำงาน แองเจิลไม่รู้จะทำยังไงกับเขา นิกนอนอยู่ในที่พักพิง จู่ก็ถูกแมงป่องกัด เป็นแมงป่องตัวเล็กก็ไม่รู้ว่ามีพิษมากแค่ไหน คุณอาจจะเสียใจในทันที ที่ตอนแรกไม่ได้สร้างเตียงที่ยกขึ้นจากพื้น แองเจิลบอกให้เขากินแมงป่องนี้เพื่อรักษาด้วยพิษ แต่ตอนนี้นิโครู้สึกว่าปากชาไปหมดแล้ว โชคดีที่ไม่มีปัญหาอะไรอื่น เวลามาถึงวันที่ 7 แองเจิลตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้น เขารับผิดชอบออกไปตักน้ำทุกวัน และล้างหน้าล้างตาที่ริมแม่น้ำ เขาวางแผนจะถักตะกร้าจับปลา คุณไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลย เขาเป็นผู้รอดชีวิตในป่าที่ไร้ประโยชน์ที่สุดที่ฉันเคยเห็น ประโยชน์เดียวคือให้ความอบอุ่น และพูดคุยตอนกลางคืน โชคดีที่แองเจิลมีทักษะการทำงานที่ดี เขาโยนตะกร้าลงไปในน้ำ ความลึกของน้ำยังไม่ท่วมตะกร้า นี่มันล้มเหลวแน่นอน แต่แองเจิลยังคงมีความมั่นใจมาก เขากับนิควางแผนจะไปยังแหล่งน้ำถัดไป บางทีอาจมีโอกาสพบสิ่งต่างๆ มากขึ้น คุณก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของแองเจิล เวลามาถึงวันที่ 8 วันนี้พวกเขาออกเดินทางแต่เช้าไปยังจุดหมายต่อไป การเอาชีวิตรอดในป่ากลัวที่สุดคือการเลือกจุดเอาชีวิตรอดครั้งที่2เพราะหิวมานานขนาดนี้แล้ว ผู้เข้าแข่งขันน้อยคนจะมีแรงเริ่มใหม่ ทนายความที่นี่เริ่มมีมากขึ้น แต่น้ำบนพื้นก็ยังไม่ลดลงเลย ที่ที่มีแดดก็ร้อนมาก ถ้าเดินต่อไปแบบนี้อาจจะเป็นลมแดดได้ กว่าจะมาถึงที่ร่มเย็นได้ก็ยากมาก ที่นี่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ และมีสัตว์เยอะมากด้วย บางทีที่นี่อาจจะเป็นที่ที่พวกเขาตั้งใจจะมาจากแรก แต่ในแหล่งน้ำนั้นมีจระเข้อยู่ ถ้ามีความสามารถล่าจระเข้ได้ก็จะอยู่รอดไปได้ พวกเขาแทบรอไม่ไหวที่จะลงน้ำอาบน้ำเป็นสีเขียวเข้ม และมีจระเข้มากมายในน้ำ พวกเขาไม่กลัวตายจริงๆ หลังจากว่ายน้ำเสร็จก็ยอมขึ้นฝั่ง รู้สึกสบายจริงๆ แองเจิลเริ่มสร้างที่พักอีกครั้ง ส่วนเธอสามารถเลือกนอนต่อได้ ผู้หญิงคนนี้ไม่อยากช่วยอะไรเลย นักเอาชีวิตรอดในป่าคนนี้ฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก แต่แองเจิลไม่มีปัญหา ฉันก็ไม่มีปัญหาอะไร วันนี้เป็นวันที่ 9 แล้ว วันนี้อากาศไม่ดีเลย มีโอกาสฝนตกหนัก แองเจิลยังคงสานตะกร้าจับปลา รุ่งนี้น่าจะเอาตะขอเบ็ดมาด้วย ตอนกลางคืนฟ้าก็เริ่มมีฟ้าร้อง ดูเหมือนฝนจะตกหนัก แต่พวกเขายังไม่มีที่หลบฝนที่ดี กองไฟคงจะรักษาไว้ได้ยาก เธอเริ่มบ่นแองเจิลได้เลย ทำไมเขาถึงไม่สร้างที่พักให้เสร็จตั้งแต่แรก ทั้งสองเริ่มทะเลาะกัน เธอนี่ไม่มีความรู้ตัวเองเลยจริงๆ สุดท้ายเธอก็พูดอย่างมั่นใจว่า ฉันมาที่นี่เพื่อเอาชีวิตรอดในป่า ไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นคุณหนูที่ถูกตามใจ เขาหมายความว่าแองเจิลตามใจเขาจนเป็นคุณหนูบ้านรวย โอ้ พระเจ้า ทั้งที่เขาเอาแต่นอนเฉยๆ สุดท้ายกลับโทษแองเจิล ทำไมถึงมีคนหน้าด้านแบบนี้ได้ อยู่นี่ตั้งนานแล้ว ไม่เคยเห็นนิโคทำงานเลย เขายังกล้าทำตัวใหญ่โตอีก นิโคเท้าสเอล ตัดสินใจจะรีดไถแองเจิลให้หมดตัว แองเจิลถึงกับไม่กล้าพูดอะไรออกมา เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ 10 วันแองเจิลจะไปที่ชายฝั่งเพื่อหาอาหาร จระเข้ในน้ำดูเป็นสิ่งล่อลวงมาก แองเจิลตัดสินใจจะจับจระเข้ เขาสร้างอาวุธขนาดยักษ์ย้ายขึ้นมา หวังจะใช้เครื่องมือนี้ฆ่าจระเข้ว่าแต่อาวุธนี้จะทรงพลังแค่ไหนดูก็รู้ แต่มีปัญหาอยู่ข้อหนึ่ง ทำไมจระเข้ถึงต้องมาที่นี่เพื่อฆ่าตัวตาย วันที่ 12 มาถึงแล้ว แองเจลเดินมาที่ริมฝั่งเพื่อตรวจดูกับดัก กับดักถูกกระตุ้นแล้ว แต่กลับไม่มีอะไรติดมาเลย ทั้งสองคนไม่ได้กินเนื้อมาเป็นเวลา1 สัปดาห์แล้ว นิโคตอนนี้อยากกินเนื้อมาก เขาตัดสินใจลงน้ำจับปลา ในน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนนี้ พวกเขาหิวจนแทบคลั่ง แต่โชคดีที่นิโคจับเต่าได้ตัวหนึ่ง มองดูโคลนดำในน้ำ เต่าตัวนี้ยังกินได้อยู่ไหม แอนนี่ล้างเต่าที่ริมฝั่งเผลอแป๊บเดียวเต่าหนีไปแล้ว เนื้อที่ปากก็หายไปแบบนี้ ดีใจเปล่าเลยจริงๆ นิโคโกรธจนอยากฆ่าคน เห็นนิโคโกรธขนาดนี้ แองเจิลไม่กล้าพูดอะไรเลย พวกเขาแทบจะดื่มน้ำทุกวัน จริงๆ แล้วความท้าทายครั้งนี้ แองเจิลสามารถทำได้คนเดียว นิโคอยู่ที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร แองเจิลก็พูดตรงๆ เธออยู่ที่นี่ นอกจากจะให้ฉันมีอะดรีนาลีน อย่างอื่นก็ไม่มีประโยชน์เลย นิโคได้ยินแล้วก็ไม่พูดอะไร โกรธแล้วเดินออกไปเลย นิโคนั่งอยู่ที่นี่คิดทบทวนตัวเอง สุดท้ายเขาตัดสินใจช่วยเพื่อนร่วมทีม เพราะยังไงตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว ถ้าไม่ช่วยก็เกรงใจเรื่องคะแนนโบนัส แองเจิลบอกว่าเธอไม่ได้บังคับให้เขาทำงาน ถ้าคุณอยากถอนตัวก็เดินออกไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องพูดว่าช่วยฉันทำงาน นี่มันคือความท้าทายเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่การกำกับหนังแอคชั่น สิ่งที่คุณต้องการคือ ใช้สองมือของคุณหาอาหาร เพื่อเอาชีวิตรอด ไม่ใช่นอนเฉยๆแล้วได้เงินรางวัล ดูเหมือนคุณจะเข้าใจแล้ว เวลามาถึงวันที่ 13 วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาออกไปตักน้ำ ในวันที่ 14 เป็นครั้งแรกที่เขาเก็บฟืน ยังสร้างที่พักพิงด้วย เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า คุณก็ลงมือทำเช่นกัน เขาเก็บของต่างๆทุกวัน สิ่งที่ได้คือความขี้เกียจของแองเจิลในการเอาชีวิตรอดในป่าครั้งนี้ ฉันเหมือนจะได้เห็นการแลกเปลี่ยนชีวิต เวลามาถึงวันที่ 19 คุณออกไปหาอาหารเหมือนเช่นเคย เขาเห็นหนังงูอยู่ที่นี่ ดูเหมือนจะเป็นงูตัวใหญ่ โคพบงูหลามอยู่ใกล้ๆ ถือไม้เตรียมล่า ฉันไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ ครั้งที่แล้วแองเจิลจับกิ้งก่าก็เป็นแบบนี้ ง่ายๆแค่นี้เอง นิโคล่าสามารถล่างูหลาม ยาว 2 เมตรได้ เขากลับไปที่ที่พักด้วยความดีใจ ก่อนจะอพยพยังได้กินอิ่มอีกครั้ง มันไม่ง่ายเลยจริงๆ พวกเขากำลังจัดการกับเนื้องู เสียบเนื้อบนไม้แล้วย่าง หลังจากอดอาหารมา 19 วันในที่สุดก็ได้กินเนื้อ เนื้ออย่างมื้อนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นมื้อใหญ่ เวลามาถึงวันที่ 21 วันนี้เป็นวันอพยพ แองเจิลตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นทุกวัน พวกเขาต้องเดินเท้า 10 กิโลเมตร เพื่อไปถึงจุดหมาย พวกเขาออกเดินทางตั้งแต่เช้า แม้เส้นทางจะไกล แต่เมื่อคิดว่าจะได้กลับบ้านในไม่ช้า พวกเขาไม่รู้สึกเหนื่อยเลย หลังจากเดินมาหลายชั่วโมง พวกเขาก็มาถึงจุดขึ้นรถในที่สุด งั้น ตอนหน้าจะมีผู้เข้าแข่งขันคนไหนมาท้าทายอีกบ้าง รอติดตามตอนใหม่ในวิดีโอตอนหน้ากันนะ